สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน สบายดีสบายดีเบิด ทุกคู่ทุกคนเด้อสบายดีตอนแรงเนาะพี่น้อง สบายดีตอนแรงแรง แสงแดดฮ้อนๆพี่น้อง ค่ำแล้วก็ยังฮ้อนเด้ อันที่ซาแพงใส่กรุ๊ปนี่มองมองหนึ่งเข่านี่มันแดดเนาะพี่น้อง มองหนึ่งเข่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันแดด ตอนนี้กำลังเข้าครัวเนาะพี่น้องนี่ สิคั่วมักพริก เนาะคั่วมักพริก คั่วกับคั่วย่ำฮ้อน โอ้เหียน้ำก็มี ทอกใส่หม้อพี่น้อง โอ้ คือกลิ่นแสบแท้ว่าท่านขัวซ้ำ แสบแล้ว อากาศร้อนร้ายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่มีจักจั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ตลาดหลายเนาะพี่น้อง อ้าวมื้อนี้ก็ มาเข้า เวียกเข้างานเนาะพี่น้องเวียกงานหยังสิว่าเวียกงาน นี่ละติดตามข่าวน้อง มีไส้เนาะพี่น้อง น้องมีไส้ เพราะว่า อัน เพราะว่าห้องหมอนี่เพิ่นสิให้เยี่ยมน้อง มื้อละครั้งพี่น้องมื้อละครั้ง ครั้งตอนเที่ยงหาบ่ายโมงเนาะ ครั้งละเทื่อ ครั้งละเทื่อแล้วก็บ่าวกัปตันส่งข่าวมาเนาะส่งข่าวมา ตอนบ่ายๆเนาะ เพิ่นส่งข่าวมากะ มื้อนี้ก็สิเป็นแนวใดก็มาพังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พังเสียงบ่าวกัปตันเนาะพี่น้อง ขัดรายการเปลี่ยนมุมเนาะพี่น้อง มัน แดดแหย่ตาหลาย เอาเฮาก็มาพังเสียงบ่าวกัปตันเนาะพี่น้องเนาะหลังจาก ที่เยี่ยมน้อง ออกมาเนาะ ก็พังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้หมอก็ให้นมไปสามสิบซีซี เพิ่นก็กินนมได้มื้อนี้สามสิบซีซีแล้ว ก็พ่อกับแม่ก็ดีใจหลายเนาะ หมอเพิ่นก็แนะนำให้ไปซื้อถุงนมแล้วให้บีบนมมาฝากไว้นำเพิ่น พอลูกตื่นมาพอสิให้ลูกได้กินนมแม่เพิ่นว่า ถือว่าหัวกะโหลกร้าวน่ะก็ยังแบบให้เด็กน้อยฟื้นฟูเอง เพิ่นว่าให้เด็กน้อยฟื้นฟูเอง เพราะว่าสิมีธา ไอ้สารแคลเซียม เด็กน้อยฟื้นฟูเองได้ไวอยู่เพิ่นว่า ก็ถือว่า โอ้ ไอ้ ถือว่าดีขึ้นอยู่ แล้วก็ก้อนเลือดในสมองก็บ่ได้ขยายขึ้นกว่าเก่าเนาะ ยังส่ำเก่า แต่ต้องใช้เวลาระยะยาว สิมันสิช่วยขยายเลือดตัวนี้ออกไปทีละน้อยละน้อย อาจสิเซาได้เพิ่นว่า ดีใจหลายเนาะที่ได้ยินหมอเว้าแบบนี้ ตอนนี้น่ะบักหำน่ะอาการนะก็ดีขึ้นเป็นระดับระดับตอนนี้ บักหำก็ยังเกร็งเป็นบางจังหวะเนาะ ยังตกใจหั้นนะแบบเส้นกระตุกนะ มันเป็นจังหวะจังหวะก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้แล้วก็มื้ออื่น มื้ออื่นน่ะเพิ่นสิเอาเอกสมองมื้ออื่น เพิ่นให้ลงไปมัดจำเงินอีก มัดจำเงินอีกเนาะ เพิ่นสิเอกสมองมื้ออื่น <coughs> อาการบักหำก็ถือว่าดีขึ้น ดีขึ้นเดี๋ยวนี้ รู้ รู้สึกว่าดีขึ้น แต่คุณหมอเพิ่นว่าเพิ่นบ่การันตีให้เนาะ ก็ในความรู้สึกของพ่อกับแม่ก็ว่าดีขึ้นอยู่ ลูกเซาตกใจ ลูกเซาเกร็งอยู่
อันนี้ก็เป็นเสียงจากเบากับเนาะพี่น้อง ส่งข่าวมาให้เพราะว่าทางสาวแพง ป้าเมาหรือว่าเบาแพงลุงทาเนาะก็ติดตามข่าวเนาะเพราะว่าอยากมารายงานให้ เอฟ ซี ได้พังนำกันเนาะแล้วก็ได้ได้ฮู้นำกันเนาะพี่น้อง ดีขึ้นก็โอ้สาธุแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวแพงก็โล่งใจเมื่อนี้นะก็สิบ่เหงาปานใดเนาะมันจิตใจกับมันสิเบิกบานขึ้นเนาะพี่น้องเฮาก็สิสดชื่นแหน่เนาะอีต้นไหลอีต้นเลนนะพี่น้องอีต้นเลนแฮงทางเถียวเว้ามากับน้ำตาออกเนาะแต่ว่าเมื่อนี้บ่าวกัปตันส่งข่าวมาว่าดีขึ้นสาวแพงก็ดีใจเนาะแต่ว่าการใช้จ่ายก็ต้องให้หมอเพิ่นให้ทุกมื้อเนาะพี่น้องมื้ออื่นก็คือโปงเงินอีกเนาะหมอจังสิได้เอาไปสแกนสมองเพิ่มหรือว่าใส่ยมใส่ยาหรืออิหยังเลยปิ่นปัวตามระดับของเพิ่นเนาะตามขั้นตอนขั้นตอนนั่นแหละเนาะแต่ว่าการใส่จ่ายนี่ก็สิหลายเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางป้าลุงหรือว่าพ่อแม่อาวอาเอื้อยอ้ายน้อง ที่ซอยเรือเขามาเนาะที่ซอยเรือชีวิตเท่ามีโศกเนาะก็ซ้ำว่าซอยเรือชีวิตแหล้วเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มี เอฟ ซี เนาะบ่มีไอ้กับน้องก็ถือว่าเท่า ไอ้มีโศกนี่ถือว่า ได้ หายจากโลกนี้ไปแล้วเนาะเพราะว่าเงินคำมันก็ บ่มีเนาะ อันชีวิตสิรอดก็ คือ เอฟ ซี เนี่ยแหละเนาะซอยเรือมาแล้วก็อ้ายเอ้ยน้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ถ้าบ่มีเงินเนี่ยโอ้ยแล้วพี่น้องเอ้ยไปมุกดาหารบ่ได้ดอกเนาะ ก็สิไปได้นี่ก็ย้อน เอฟ ซี ซอยเรือเขามาเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ บ่ว่าสิซอยทั้ง ทางส่องปลาเหมาเนาะหรือว่าทางเบาแพงเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะเมื่อนี้เบาแพงก็มามอบเงินให้ ทางพอมีแม่เกี้ยวเนาะทางเมกาซอยเรือเขามา แล้วก็ป้าเมาก็ เอามามอบให้นำมาทางเยอรมันเนาะ มีแม่ทางเยอรมันก็ซอยเรือเขามา แล้วก็ทางพี่น้องฝั่งไทยนำเนาะ ก็ เงินค้ำก็ได้เท่าใดสาวแพงก็สิสรุปนำลังเนาะ สาวแพงคิดว่า มีเอื้อยคนนึงเนาะเป็น เอฟ ซี ทางจังหวัดมุกดาหาร เอื้อยเพิ่นว่าสิเข้าจอบ น้องมีไส้หรือว่าไปหาแม่น้องลิงกับบ่าวกัปตันตอนตอนแรกเนาะสาวแพงก็ว่า ว่าสิไปโอนเงินไปให้เอื้อยเนาะแล้วสิให้เอื้อยถือไปให้บ่าวกัปตัน แต่ว่าก็ยังรอฟังอยู่ ว่าเอื้อยสิเข้าบ่ถ้าว่าเพิ่น บ่ว่างก็ บ่ว่างก็คือสิบ่ได้ผากเนาะถ้าว่าเอื้อยว่างถ้าเอื้อยไปอีหลีก็สิได้ผากเนาะพี่น้อง ถ้าว่าผากบ่ได้ก็สิเป็นหน้าที่สาวแพงเนาะขาม เอาเงินนี่แหละไปมอบให้หลานเพราะว่าเงินค้ำที่ถือไว้ก็มันเบิดมันเริ่มเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็ซอยเรือเข้ามาเป็นระยะระยะผู้ละพันสองพันเนาะผู้ละสอง สามพันก็มีแล้วแต่ปัจจุปัจจัยเพราะว่า ซอยเรือ ไปไผก็อยากให้เด็กที่เกิดมาใหม่นะมีชีวิต อยู่เนาะในบนโลกนี้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆทางนั้น ญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายหรือว่าอ้ายเอื้อน้องที่ซอยเรือ ที่ให้บ่าวมีไส้เนาะมีชีวิตใหม่ ขึ้นมาเนาะเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ อ้าวก็รอพังรอชมรอติดตามข่าวข่าวนำกันเนาะพี่น้อง ว่าบ่าวมีไส้นี่สิไปนอนอยู่จังไออยู่ห้องหมอมุกดาหารจักมื้อเนาะ บาง เอฟ ซี ก็ถามเขามาว่ามันเป็นโรงพยาบาล อ่าเอกชนบ่คือแพงแท้ บ่พี่น้องไปอยู่โรงพยาบาลโรงโรงพยาบาลหลวงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาเป็นคนต่างด้าวเนาะ เพิ่นก็สิคิดเงินแน่บ่คือคนไทยเนาะคนไทยบางคนก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาเป็นคนลาวมันก็ ใส่เงินหลายเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็มันปัวระบบทางสมองเนาะไผๆก็ฮู้ว่าทางสมองมันสิใช้เงินหลาย อ่ะจังได้ก็สู้ๆอดทนเนาะ จังได้ก็ผากบอกแม่น้องลิงเนาะบ่าวกัปตันเนาะผ่านคลิปนี่แหละ สู้ๆทางอ้ายเอื้อน้องหรือว่า เอาอาปาลุงเนาะ หลายๆทุกท่าน เป็นกำลังใจให้เด้อ อย่าได้คิดท้อสู้ๆอุปสรรค เข้ามากะขอให้จิตใจแต่ละคนสู้ไปนำกันเนาะ ทั้งครอบครัวสาวแพงหรือว่าหลายๆคนทั้งแม่เนาะ ก็อดทนสู้ไปนำกันเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็สาวแพงก็สิขอปิดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอีกเนาะพี่น้องแล้วก็ติดตามข่าวข่าวของน้องวิชัยเนาะ พบเพาะกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ ไปเบิ่งหมักพริก <laughs> หมักพริกก่อนนะพี่น้องแป๊บหนึ่ง นี่พี่น้อง สาวแพงกำลังสิขัวหมักพริก บัดนี้มัน มาขัวก็มาอัดคลิปนี่มันบ่มีสติเด้อเนาะพี่น้องเจ้าหมักพริกสิใหม่อีกอย่างว่าสิอวยหน้าอวยหลัง สาวแพงกำลังต้ม ตีนไก่เนาะพี่น้องต้มตีนไก่สิเฮ็ดแกงเขียวหวาน สิเฮ็ดแกงเขียวหวานกินมื้อนี้ผู้ กำลังโผดผู้ป้อเอิบเอิบไขมันมันบ่นะฮะ อยู่ในหม้อนะ อาหารแรงเนาะพี่น้องมื้อนี้ เคยเถ่าจะเอาจ้องมาให้ข่อยนะ เอาเองก็ได้เนาะพี่น้อง ใส่เคยเถ่าแบบ บ่อวยขึ้นซะเพื่อสิไปปิดใด จองจองตัวดำนะไปใส่หน่อยเนาะ จองตัวดำนะของอ้ายนะ คือบ่เห็น นะอีหล่าคือห้องดังแท้ <coughs> ต้มตีนไก่เฮ็ดสิเฮ็ดแกงเขียวหวานพี่น้อง เซ่อเซ่อ ไก่คือวนฮะฮะ แล้วก็ ของที่สาวแพงสิมาเฮ็ดแกงเขียวหวานก็เตรียมพร้อมเลยพี่น้อง มะเขือมะแข้งมะพริก แต่ว่าตอนเฮ็ดก็สิบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง กะเกียมสิเฮ็ดเลยเนาะ แกง อันนี้ ขามันเนาะไปซื้อเอาขาหนึ่งมาเจ้าได้สิใส่แต่ ตีนไก่กับบ่แซ่บปานใดแล้วเนาะ อ้ายเจ้าเกลือและไก่นี่ มันคือมาวนแท้ ขี้ง้อขี้ง้อพี่น้องไอ้ขวมักพริกนี่ มันทรมานเนาะทั้งสมัครขักแค้นทั้งจามทั้งไอ ทั้งแสบเบิดเล่นในแถวหูดังนี่ แต่ว่าถ้าแพงขวถึงนั่นขวบักลายเนาะ พอละเป็นเดือนจังเบิดพี่น้อง คันคือมักม่วงแนวนี้นะมักม่วงกำลังใหญ่นี่บ่บ่ฮอดเดือน แป๊บเดียวเนาะเพราะว่าก้อย ปลาแดก สมสู่กันกิน ไปเบิ่งไก่เนาะพี่น้องบัดนี้ ไปเบิ่งไก่ปลาปลาดู พอขายแล้วไก่นี่ เลี้ยงไว้ลายเดินกับห้อมห้อม ไก่ล้านแน่เนาะพี่น้องไก่บ่าวกัปตันแน่ อ่าพอดีอัน
หาคนซื้ออยู่
พอดีต้มซั่ว แต่ว่าบ่บ่ได้ต้มจากเถื่อเนาะพี่น้องบ่กล้าเฮ็ด เลี้ยงกับบ่ได้ขาย เลี้ยงกับบ่ได้กินบางเถื่อมันก็ตายเอง พอและคันหมูมาผู้ใดกล้าเฮ็ดกะเฮ็ดกิน ซุมเฮาเนี่ยบ่กล้าเฮ็ด พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี